วัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จอยก็จะพาทุกคนไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ฟาร์มที่เมืองยอร์กนะเพื่อนๆนะ จอยก็ไปทุกปีจ้ะ ปีละรอบสองรอบช่วงหน้าสตรอเบอรี่เนาะ เพราะช่วงนี้ผลไม้ที่อังกฤษเริ่มออกจ้า เช่นสตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ รูบาร์บ กูสเบอรี่ เรดคอรัน แบล็คคอรันเนาะเพื่อนๆนะ แล้วก็ผลไม้ของอังกฤษเนี่ยแหละจ้ะ ปีนี้ต้องเสียค่าเข้าผ่านประตูเข้านะเพื่อนๆนะ ทุกทีจะเข้าฟรี โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ปีนี้เขาเริ่มเก็บค่าเข้าจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ต้องเสียค่าเข้านะเพื่อนๆนะ ค่าเข้าก็ 1 ปอนด์ 50 ถ้าเป็นเงินไทยก็ 66 บาทต่อคนจ้ะ ไม่รวมค่าเราเก็บผลไม้นะ เก็บผลไม้เราก็ต้องมาชั่งโลจ้ะ เขาก็จะบอกว่า 1 โลถึง 2 โล โลละ 6 ปอนด์กว่า แล้วก็ถ้า 2 โลถึง 3 โล มันก็จะไล่ระดับลงมาว่าอยู่ประมาณโลละเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ มันจะไม่ใช่ว่าตายตัวจ้ะ มันจะบอกว่าตั้งแต่ 1 โลเท่า โลนึงเท่าไหร่ 1 โลถึง 2 โลเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้จ้ะ มันก็ยากที่จะอธิบายเนาะ จอยก็อธิบายไม่เก่งเพื่อนๆ นั่นแหละจ้ะ ก็ให้เพื่อนๆได้ดู แล้วผลไม้แต่ละอย่างราคาก็แตกต่างกันจ้า วันนี้คนเยอะมากนะเพื่อนๆนะ จอยจะบอกไว้ให้ จอยพยายามที่ถ่ายจะไม่ให้โดนใครจ้ะ บางคนเขาก็เดินตามหลังจอยอย่างเงี้ย ต้องแบบว่าพักระยะถ่ายนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าวันนี้มีทัวร์มาลงจ้ะนะ มีนักศึกษาของประเทศจีนนะจ้ะ ที่เข้ามาศึกษาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในเมืองยอร์กเนาะ เพราะวันมันตรงกับวันหยุดวันอาทิตย์ เขาก็เลยเหมารถทัวร์จ้ะนะ พาทัวร์ พาเหมากันเป็นกลุ่มเป็นคณะของเขานั่นแหละจ้ะ พามาเก็บอะไรสตรอเบอรี่กัน พาไปเที่ยวทะเลอะไรของเขาอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ว่าเยอะมากวันนี้น่ะ เดินชนกันเลยจ้ะ บางคนก็ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอไปลงเหมือนจอยนี่แหละจ้ะ มาลงแฟนเพจ มาลงติ๊กต็อก มาลงอินสตาแกรม ยูทูบก็ว่ากันไปจ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆเอ้ย ลูกแดงมากเลยจ้ะ ถ้าเพื่อนๆมาเห็นฟาร์มจริงๆนะ เพื่อนๆจะชอบ จะไม่อยากจะออกจากฟาร์ม จะอยากจะอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ นะ เราสามารถชิมได้จ้ะ จอยก็ชิมดูแล้วจ้ะ หวานอยู่จ้ะ แต่ว่าบางไอ้นี่ก็ไม่หวานนะ บาง เขาเรียกบางไอ้เนี่ยจ้ะ บางกอจ้ะนะ บางกอก็จะไม่หวาน เขาใช้วิธีการปลูกบนไอ้นี่จ้ะ บางคนเขาก็เรียกตะกร้าเนาะ อันนี้ก็จะเหมือนยกระดับให้มันขึ้นสูง ก็จะให้ลูกมันห้อย ถามว่าเขาปลูกลงดินไหม เขาก็มีการปลูกลงดินเป็นบางฟาร์มจ้ะ เมื่อก่อนฟาร์มนี้ก็ปลูกลงดินนะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ลูกค้าจ้ะนะ บางคนแก่ บางทีคนแก่คนชราจ้ะ เขานั่งนานไม่ได้ นั่งเก็บนานไม่ได้ เจ้าของฟาร์มเขาก็เลยยกระดับทำให้มันสูงขึ้นเนาะให้มันเป็นแบบว่าแบบห้อยอะจ้ะนะให้เป็นสตรอเบอรี่แบบห้อยแล้วเก็บง่ายเดินเก็บง่ายจ้ะแต่แบบที่ว่าบางฟาร์มก็ยังปลูกตามดินเหมือนเดิมจ้ะแล้วก็เอาฟางปูเนาะแต่จอยชอบที่นี่จ้ะนะเพราะว่ามันห้อย แล้วตอนที่เราถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอออกมามันดูสวยจ้ะคือเราไม่ต้องไปแหวกหาแล้วมันก็ไม่เปื้อนดินเปื้อนทรายไม่สกปรกอะจ้ะ นะมันก็ห้อยมันก็จะอยู่สูงหน่อย ไอ้ตัวทงตัวทาสมันก็เนาะกว่าจะมันจะไต่ขึ้นไปได้มันก็ใช้เวลานานนะเพื่อนๆถ้าอยู่กับดินนี่โอ้โหตัวทาสตัวหอยนี่เลื้อย ข้ามลูกสตรอเบอรี่จอยก็ชิมไปลูกหนึ่งหวานหวานเพื่อนๆนะ จอยชิมลูกสองลูกแค่นั้นแหละจ้ะเนี่ย ชิมอีกจ้ะลูกใหญ่มากหวานฉ่ำจ้ะของจอยจอยปลูกเหมือนกันนะเพื่อนๆนะแต่ไม่หวานจ้ะนะปลูกเองไม่หวานเพื่อนๆบางทีถ้าซื้อเข้าบางเจ้าบางที่อะนะตามห้างอะจ้ะก็ไม่หวานจ้ะเปรี้ยว แต่มาเก็บในฟาร์มเนี่ยมันจะรู้สึกหวานแล้วมันฉ่ำจ้ะนะ เนี่ยจ้ะราคาก็ค่อนข้างแพงจ้ะนะผลไม้ที่อังกฤษปีนี้เพราะว่าปุ๋ยอะไรมันก็แพงเนาะค่าน้ำก็แพงจ้ะนะเขาก็เลยชาร์จราคาเพิ่มขึ้น แต่ถามว่ามันก็คุ้มไหม มันก็เรามาเก็บปีละครั้งสองครั้งมันก็คุ้มอะจ้ะนะมันปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนนะหน้าหนาวมันปลูกไม่ได้ไม่ติดลูกอะจ้ะ ก็มาก็เหมือนเรามาผ่อนคลายเสียเงินผ่อนคลายดีกว่าไปเข้าคาเฟ่อย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนะก็มันก็ไม่ต่างกัน ก็ได้ถ่าย วิดีโอให้ทุกคนได้ดูอะจ้ะว่า สวนสตรอเบอรี่ที่อังกฤษเป็นยังไง แต่เมื่อก่อนจอยไปอะมันจะปลูกกับดินไงเพื่อนๆแต่จอยชอบตรงนี้แหละจ้ะ จอยยังไม่เห็นต้นบลูเบอร์รี่เขาเลยมันยังไม่ถึงเวลาบลูเบอร์รี่เนาะ จอยก็เลยยังไม่ได้ไปดูเลยจ้ะที่เดินดูดูก็คือไอ้พวกกูดเบอร์รี่กูดเบอร์รี่จอยมีอยู่จ้ะนะนี่จ้ะจอยก็เข้าไปข้างในมันสวยข้างในเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้เข้ามาข้างในเนาะจะไม่ค่อยเห็นลูกโตๆจ้ะลูกโตๆเขาจะซ่อนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยจ้ะนะ จ้ะสวยเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย สวยงาม ถ้าบ้านเรานี่ถ้ารู้แต่ว่ามันเริ่มใกล้จะเน่าแล้วนะเพื่อนๆนะถ้าบ้านเราเนาะเอามากวนแล้วตากแดดเนาะทำเหมือนมะม่วงเนาะมะม่วงกวนนะจ๊ะนะ แต่ที่นี่เขาไม่มาเอามากวนทำมะม่วงกวนหรอกจ้ะส่วนใหญ่เขาจะเก็บเอาไปทำแจมอะจ้ะหรือไม่ก็เก็บไปเยอะๆล้างดีๆ ใส่ถุงเข้าช่องแช่แข็งเอาไว้กินยามหนาวอะจ้ะยามหนาวเขาก็จะเอามา ทำเป็นพวกไอ้นี่อะจ้ะพวกน้ำปั่นนะจ๊ะสมูทตี้อย่างเงี้ย เนาะสวยนะเพื่อนๆเนาะ มาเด้อทุกคน จอยก็ขอโทษขออภัยถ้าว่าแบบบรรยายแบบ เร็วเกินไปอะจ้ะนะต้องรีบบรรยายเพื่อนๆเดี๋ยวจะนึกคำไม่ออก เลยรีบบรรยายใหญ่เลยจ้ะเพื่อนๆเนาะก็เนาะสไตล์การบรรยายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจ้ะน้ำหนักเสียงการพูดการจาก็ไม่เหมือนกันเนาะ สวยไหมด้านนอกก็ประมาณนี้จ้ะจอยออกมาแล้วเมื่อกี้จอยเข้าไปตรงนี้แหละ อีกฝั่งหนึ่งนี่ฝั่งตรงนี้ยังเขายังไม่ให้เข้าจ้ะเพราะว่าเพิ่งเขาสงสัยเก็บไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันเลยยังไม่แดงจ้ะส่วนพี่แอนดี้ก็ยืนรอจ้ะสามีจอยก็ยืนรอข้างนอกตรงนู้นก็สตรอเบอรี่นะเพื่อนๆนะตรงนู้นก็เก็บได้จ้ะแต่มันยังไม่แดงเนาะนู่น มาจ้ะมาต่อด้วย โซนของราสเบอร์รี่จ้ะนะราสเบอร์รี่นี่ก็โอ้โหลูกโตๆเลยจ้ะของจอยเนี่ยลูกเล็กๆนะ ของจอยจะไม่หวานเท่าตรงนี้นะตรงนี้หวานหวานเพื่อนๆนะเขาก็ปลูกใส่กระถางไงเพื่อนๆ เขาไม่ได้เอาลงดินนะเพื่อนๆนะเนี่ยที่จอยดูๆแล้วเขาก็จะมีสายยางแบบระบบน้ำที่หยดๆเอาจ้ะ เนี่ย นี่จ้ะราสเบอร์รี่ไม่มีหนามนะราสเบอร์รี่จะไม่มีหนามเหมือนไอ้เนี่ยจะแบล็คเบอร์รี่จะมีหนามแบล็คเบอร์รี่ป่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ตระกูลไอ้เบอร์รี่นี่จะ เขาเรียกวิตามินสูงอะจ้ะเพื่อนๆนะ ใครกินได้ก็ดีจ้ะจอยกินได้อยู่นิดๆหน่อยๆเพราะว่าจอยเป็นกรดไหลย้อนเนาะของพวกนี้มันจะมีสารที่แบบเปรี้ยวๆจะมี อะไรของเขาสักอย่างนี่แหละเนี่ยประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆลูกใหญ่ๆ นี่ คนเข้ามาเก็บเยอะแล้วเพื่อนๆจอยก็ มาแบบเล็มตามหลังเขาอะจ้ะเพราะว่าส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะชอบเก็บอันนี้ไปกินกับไอศครีมแล้วก็อาหารเช้าพวกโยเกิร์ต พวก อันนี้แหละจ้ะพวกไอศครีมโยเกิร์ตอาหารเช้า ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ ลูกเขียวๆเขาเริ่มทยอยสุกมาเรื่อยๆนะเพื่อนนะเขาจะไม่สุกพร้อมๆกันจ้ะเขาก็จะสุกทยอยสุกเรื่อยๆเก็บได้เรื่อยๆส่วนโซนนี้ก็คือแบล็คเบอร์รี่นะเพื่อนๆนะแบล็คเบอร์รี่จอยไม่ค่อยชอบแต่มันจะมีเปรี้ยวเปรี้ยวมากคือจอยไม่ต้องซื้อจ้ะเพราะว่าหาเก็บเอาตามที่ว่าสวนที่ว่าจอยเช่าเขาไว้อะจ้ะอันนี้คือ red currant นะเพื่อนๆนะรสชาติจะอมเปรี้ยวอมหวานแต่สำหรับจอยก็อะไรรู้สึกเปรี้ยวหมดแหละสำหรับจอยแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบกินของเปรี้ยวก็จะว่าอมเปรี้ยวอมหวานจ้า อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะนะตระกูลเดียวกับไอ้แบล็คเบอร์รี่นะเพื่อนๆนะจนต้นเขาก็จะมีลักษณะมีหนามแหลมคมจ้าเก็บต้องระวังจ้ะมันขูดมันควันเจ็บ รสชาติเปรี้ยวจ้ะเปรี้ยวจี๊ดจอยลองชิมแล้วขนาดลูกแดงๆนะมันคล้ายๆลูกหม่อนเพื่อนๆนะคล้ายๆลูกหม่อนบ้านเราอะ แต่นี่จะมีรสชาติเปรี้ยวไง เมื่อจัดจอยจะถ่ายให้ดูตรงที่ว่าจอยเก็บนู่นเห็นไหมครอบครัวเขาเดินเก็บกันนะจ๊ะ นู้นฝั่งนู้นนะที่จอยไปเก็บเมื่อกี้ราสเบอร์รี่ นู่นพี่แอนดี้เนี่ยเนาะเหมือนลูกหม่อนเนาะ จอยว่าคล้ายๆ นั่นแหละจ้ะจอยก็จะเตรียมตัว กลับบ้านจ้ะนะ
ถึงบ้านแล้วจ้าเห็นไหม นี่ที่ไปเก็บมาวันนี้ ฉ่ำๆเลยเพื่อนๆจอยกินเยอะแล้วนะจอยไม่มาชิมให้ดูอีกแล้วนะนี่ฉ่ำมาก มาจ้าทุกคนมาทานด้วยกันโอเคงั้นจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย